สวัสดีค่ะ หนูมาจากอำเภออัมพวาตลาดน้ำอัมพวานะคะ นี่คือน้ำช่อดอกของเราค่ะ เป็นน้ำช่อดอกจากดอกมะพร้าวเลยนะคะ นี่นะคะ ดูได้จ้ะ จะมีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรงสดชื่นนะคะ แล้วก็หอมหวานชื่นใจค่ะ
มีวิธีทำแบบง่ายๆไหมคะ
วิธีทำเราเอาไปเอ่อผ่านกระบวนการต้มก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอามาแพ็คแล้วจะอยู่ได้หกเดือนค่ะ ตัวนี้ แต่ถ้าสดๆเราจะทานเอาวันต่อวันเลยค่ะ เอาจากต้นมาเลยนะคะ วันต่อวันเลยค่ะ
หมายถึงเอาช่อช่อมาช่อมะพร้าวนี่
ช่อมันค่ะ ที่หยดหยดค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ไปต้มก่อนผ่านกระบวนการเราถึงจะอยู่ทำให้อยู่ได้นานค่ะ ไม่งั้นถ้าเป็นสดๆมันจะอยู่ได้วันต่อวันสองสามวันก็จะหมดอายุแล้วค่ะ
ต้องเติมน้ำตาลหรืออะไรด้วยไหม
ไม่ต้องเติมเลยค่ะ ตัวนี้เป็นหวานจากธรรมชาติเลยค่ะ
วันนี้มาจำหน่ายที่ไหนคะเนี่ย
ประมาณที่ศูนย์ราชการค่ะ
งานมีกี่วันเอ่ย
งานมี สิบสี่ถึงสิบแปด นะคะ
กรกฎาคมนะคะ
ใช่ค่ะ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคมค่ะ
ขอบคุณค่ะ